โอเค กลับมาอีกครั้ง ทำไมถึงบอกว่ากลับมาอีกครั้งล่ะ เออ ก็ ตอนแรกเล่น Forsaken แล้ว เออ คลิปหาย นั่นแหละ I am back วันนี้เราจะมาเล่น เล่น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 อะไรดี เล่นอะไรที่มันแบบ ต่อสู้ดีกว่าดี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 เฮ้ยเป็นยาว โอ้อาจจะได้ยินเสียงรถไปหน่อยนะ อ่าพูดแล้วนี่หว่า จะพูดซ้ำอีกทำไมดีอ่ะ เออนั่นแหละ ตอนแรก ก็ จะมาอัด Forsaken นั่นแหละ แต่เป็นฆาตกรไปแล้ว โอ้ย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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้ยแม่งบักบักบักโคตรโคตรเลยบักโคตรโคตรเลย บัก บัก บัส เออเอาแมปดะมาดีกว่าแซบแต่ว่าไม่เอา สงครามโลกอะ เออกูคิดได้ยังไงวะเนี่ย ใครๆก็รู้ว่ากูนั้นเป็นใคร ใครๆก็รู้ว่ากูนั้นเป็นเชียร์ ใครๆก็รู้ ว่าฉันเป็นใคร ใครๆก็เลย นะ อาบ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 าเฮ้ยกูร้องเพลงเลยเว้ย เอาละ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  ทำไงดีวะ เออเบอเบอเบอ แผนภูมิความยากของฮาร์ด ยากเขาสักแค่ไหนวะ เออ ยากยาก เออยาก ห้า ในเหรอ โอ้ยโอ้จะทัดตาซา เฮ้ยอาบัตคำ เพื่อ เราตอบเพื่อ อือ ใครมีเช็คกระบอกด้วยนะ เออได้แล้ว ในที่สุดก็ได้ ชื่อ เฮ้ย โอ้ยเบื่อจริงๆเลย ต้องเร็วกว่านี้สินะ ฉันทำไม่เป็นถึงกี่นี่ข้ามด่าน แปดสิบแล้วปะ ทำยังไงเด้สอนผู้เล่น อ่าได้แล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ย อ้าว
ตามตามด้วยไม่ต้องพูดถึง ตามคนบ้าด้วย
ทุกคนอาจจะเบื่ออ้าว ทำทำไมนะ ฮะ โอ้ โอ้เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันยากมากเลยนะ ในการจะผ่านน้ำตาล เออ เขายากหน่อย เฮ้ย อุ้ยเสียว อืม คำนวณคำนวณ อ่าได้แล้ว อุตส่าห์ต้องชิดกำแพง อ่าได้แล้ว ตายแน่ ใช่มาก เราพวกเราว่าเราเปลี่ยนเกมกันเถอะนะ เกมเนี่ยมันยากสำหรับคนที่เก่ง จากผมน่ะ ก็ ก็ไม่ใช่วะ อิทโร เปิดไม่ได้กี่ไหม มาเฟียโต โอเค เอาละ ไม่ไหวละ กูจะเอาไง ฉันจะเอา กาจะเอา แมปดราม่า ระดับโลก ใครๆก็รู้ ว่ามันคืออะไร เออเขามีจะเดือดขนาดไหนละ เอ้ย เอ้ยอย่าท้าทำนะ ทำปุ๊บตายปั๊บเลย อ๋อมาหวาดเราเลย เอชิปูตานา เอ้ยเดี๋ยวนะ วาย คือเลยแบบ อุ้ยข้า ข้าคือออมนิแมน ข้าเทพแล้ว ใครก็ตาม อุ้ยอุ้ยอุ้ยตุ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 ยว้าวไอ้เพื่อเท อ่ะได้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 เดี๋ยวกูต่อโดนต่อแบบไม่รู้ตัว แต่มึงโดนต่อแบบไม่รู้ตัวก็จะโดนต่อไปอย่างนี้ไปจะตาย เฮ้อโดนต่อแบบนี้โอ้ย ข้างหลัง ไอ้เดี๋ยวนะ มีอะไรต่อ ชอบมีอะไรมาผลัก ไป เฮ้ยกูไปอย่างคนอย่างบึงโอ้ชิบหายแล้วกูดีแล้ว ฮ่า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  บุยไต มันมามันมา ฮึบ ไปไปดูไป ไป ไป มันมามันมามันมา อย่างมาเลยดิ โอ้ย รู้สึกว่า จะบิดบี มีอะไรนะจะเบื่อ เอาละเอาละเรามาบ่นกันสักหน่อยกับไอ้พวกโทร อ่ะกูไม่บ่นหรอกเพราะกูเป็นโทรเหมือนกัน หรือเปล่าวะ ไม่ใช่มั้ง แล้วมันน่าเรื่องจะจะตัว กูเป็นพวกโทร โทรไปโทรนูโทรดูเอ้า ไปไหนวะ เอาละไอ้นี่มันจะให้กูโทร ชึบ เฮ้ยชิบหายแล้วว้า ว้าโอเคครับพวกเราดราม่า เอ๊ะเราขอเป็นเพื่อนเธอได้ไหมใช่แน่นอนโอเค เขาชื่อคุณอยู่เหรอ เดี๋ยว what the fuck เธอชื่ออะไร เอ๊ะ แล้วชื่อ คาวายา เอออะไรกัดขากูวะอ้าอ้าราดตา เอ้าหายไปไหนแล้ววะ เล่นว่าอยู่ที่ใด อยู่ที่เกะ เอ้ยเดี๋ยวนะ กูจำได้ว่ากูเอามือสลับมาแล้วหรือเปล่าอ๋อไป ว้าไอ้ชนะเปลี่ยนเกมโอเคครับทุกคน <laughs> ผมไม่ได้หัวร้อนเลยสักนิดผมไม่ได้หัวร้อนนะครับ คุณอย่าเข้าใจผิดนะครับผมไม่ได้หัวร้อนเลยนะ ผมไม่ได้หัวร้อนเลยนะครับ ผมไม่ได้หัวร้อนเลยนะครับ นะครับ ถ้าถึงสิบเอ็ดแล้วผมจะเลิกทำคลิปนะ ฮะเลิกทำคลิปอ่ะเลิกอัดวิดีโอ เลิกทำคลิปบ้าเหรอ เพอเจอไปมั่วทั่วไปสมุด เออมาแบบแบบ อืม ดูน่าเล่นมากเลยนะ คนรู้ไหม ว่าผมอ่ะเป็นเซียน เอฟ เอ็น เอฟ เลยเว้ย ไฟในเอ็ดไฟตี้เหรอครับฮะไม่ใช่ไฟเดนไนฟังกิน ขี่โมขี่โมขี่โม ขี่โมชัดๆเลย เอ้ยอย่าดิเว้ย ก็ว่าไปแคบเลย มึงอะทำอะไรก็ไม่ได้ เฮ้ยรอเป็นชาติแล้ว พวกเราว่าเปลี่ยนเกมกันเถอะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเรามีหวังว่ะเราไม่ต้องเปลี่ยนเกมแล้ว เราไม่ต้องเปลี่ยนเกม เราไม่ต้องเปลี่ยนเกม อ่าอ่าอ่าไงต่อเห็นด้วยละละละ ละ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 วะเล่นด่วนบลาบลากวดวิชาละละ ไหนวะ tutorial เออมันจะยากขนาดไหนวะ มา ไอ้ เจ็บ โอ้ โอ้โอ้โอ้ย อืม อ่ะ เอ๊ะ
ไส้ไฟมี วงลูกพี่ เออปัก
What is that?
ตามข้อหนึ่ง
Oh yeah.
อืมเออ อู้อู้ ให้กดคลิกไปเรื่อยๆ ดูสิว่ามือคนเบากับมือคนกลาง จะเป็นจังสี เออมันก็ดูยากนะ ใช่เลยมันดูยากมาก เอ้ยอย่าลองอีกครั้งไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าไม่ไม่เอาไม่เอาเออลองดีกว่า พักช่วยค่ะลองอีกครั้งให้ขึ้นคืออะไรวะ อ่าโอลิส ลองดิ โอลิสโอลิสสี่ดวง โอลิส โอลิสสี่ดวง เฮ้ย โอ้ย อืม อืม โอเค มันจะไปได้ถึงไหม อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยโฮโฮ ลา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  ว้าวโอ้ไม่ไหวแล้ว โอเคขอ โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน เวลาน่าจะหมดแล้ว ผมจะไปเล่นต่อ มั้ง ทุกคนจะสงสัยว่า ทำไมวันนี้หยุดเหรอ อ๋อก็ตอบง่ายๆชดเชยไง โอเค พอแค่นี้แหละ บ๊ายบาย